สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel PakapongZa ในคลิปนี้เราอยู่กับโมเดลใหม่ครับ ชื่อว่า Phi สาม ครับ ผมมีสะดุดเล็กน้อยครับในคำว่าโมเดลใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ทุกท่านได้มาชมตอนนี้มันยังคงความใหม่อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ประเด็นคือความงดงามของเจ้าตัวโมเดลเนี่ยครับ คือว่ามันมีแค่ สามจุดแปด billion parameters เท่านั้นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นโมเดลไซส์ขนาดเล็กนะ ซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะเรียกมันว่าเป็น small language model หรือว่า SLM ได้เลยครับ ตัวนี้ ตัวเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้า Phi สาม เวอร์ชันของ mini ตัวเนี้ยครับ เขาบอกว่า เอ้ย มันดีมากๆเลยนะ เพราะว่า performance ของมันเนี่ยก็ใช้เล่นครับ ถึงแม้ว่าโมเดลตัวนี้จะไซส์ขนาดเล็กแล้วก็ตามนะครับ แต่ performance มันไม่ได้เล็กขนาดนั้นครับ ซึ่งบอกว่าตอนนี้ เอ็ม เอ็ม แอล ยู ก็คือเป็นเหมือนบททดสอบพวกแบบข้อสอบทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งได้มาอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถเอาไปฟาดได้กับตัวของ Mixtral หรือว่า จี พี ที สามจุดห้า ได้เช่นกันเลยนะ ผมแบบ เฮ้ย คือว่าตัวเนี้ย Phi สาม อะครับ มันมีจำนวนพารามิเตอร์อยู่แค่ สามจุดแปด พันล้านเองครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับแต่ละแก๊งที่นำมาเปรียบเทียบตอนนี้ครับ คือ โอ้โห เรียกว่ามันห่างชั้นกันเยอะมากๆเลยครับ แต่ว่าขอขอซัดหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ อ่ะ ทีนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาบอกว่าตอนนี้เขาได้ทำอะไรคล้ายๆกับ Phi สอง นั่นแหละเวอร์ชันที่แล้วครับของเขานะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าเขาไปเอาตัวของ Dataset มาใหม่ครับ แบบว่าขอให้มีแต่ Quality Dataset มาครับ แล้วก็มีมาจากเว็บนั่นแหละ แล้วก็มีสังเคราะห์มาเองด้วยครับตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัวของ Phi เวอร์ชันสามเนี่ยครับ มันไม่ได้มาแค่เวอร์ชันของมินิตัวเดียวเท่านั้น มาเป็น สาม เวอร์ชันด้วยกันครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นขนาด เจ็ด billion เนี่ยครับ จะเรียกว่าเป็น small ครับ ถ้าเกิดเป็น สิบสี่ billion เนี่ย จะเรียกว่าเป็น medium ครับ ซึ่งทั้ง small และ medium เนี่ยครับ ก็ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับตัวของ mini ก็แหงอยู่แล้ว เพราะมันตัวใหญ่กว่านะครับ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบใน benchmark เดียวกัน อย่างเช่น เอ็ม เอ็ม แอล ยู ตัวเนี้ย มันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กับ เจ็ดสิบแปด นะครับ แต่สังเกตดูตัวเลขนิดหนึ่งครับ คือเทียบกับตัวของ หกสิบเก้า แล้วนะครับ ที่มีขนาดอยู่แค่ สามจุดแปด พันล้านพารามิเตอร์ครับ ผมคิดว่า เฮ้ย Phi สาม mini เนี่ยครับ เด็ดมากๆ เด็ดมากๆ นะฮะ ตัวนี้ อ่ะ มาดูกันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาขอไปแซะตัวของ Scaling laws นิดหนึ่งครับว่า เอ้ย มันมีการ predict มานะว่า เออ เจ้าตัวของขนาดของโมเดลทางภาษาเนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นตามกาลเวลาครับนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ โอเค มันก็จริงอยู่นะ แต่อันนั้นน่ะเขา assume ว่าเรามี fix ของ data source ครับ หมายถึงว่าเราจำกัดว่า data source ตัวเนี้ยมันยังเป็น data source ชุดเดิมอยู่เนอะเราก็สามารถทำให้โมเดลมันใหญ่ขึ้นได้มากๆเลย เพื่อจะได้ทำให้ performance มันดีขึ้น โดยใช้ข้อมูลชุดเดิม แต่ทีนี้ทำไมเราต้องจำกัดอยู่แค่ข้อมูลชุดเดิมชุดนี้เท่านั้นล่ะนะครับมันเลยเป็นที่มาว่า งั้นเรามา คัดเลือกข้อมูลที่ใส่เข้าไปดีกว่านะครับ แล้วก็ทำโมเดลเนี่ยให้มีขนาดเล็กลงให้ได้นะครับ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับเขาบอกว่าขอขอโฆษณานิดนึงนะ ใน Phi เวอร์ชันที่แล้วครับ Phi สอง นะเขาบอกว่ามีขนาดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด billion parameter ครับนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกนะว่า performance เนี่ยมีขนาดเทียบเท่ากับโมเดลที่ใหญ่กว่าตัวของ Phi สอง เนี่ย ยี่สิบห้า เท่าเลยนะครับ ก็นะครับตัวนี้ก็แบบคุยนิดนึง ซึ่งขนาด Phi สอง ยังเป็นเท่านั้นนะ แล้วเนี่ย Phi เวอร์ชันใหม่แล้วนะเนี่ย มันจะขนาดไหนล่ะครับนะ แล้วเขาบอกว่า Phi สาม นะครับ train บนข้อมูลที่มีขนาดอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านล้าน tokens นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าพอสมน้ำสมเนื้อเลยนะครับตัวนี้ ก็เรามาดูกันครับว่า performance เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ example ของ response ที่เกิดขึ้นครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าช่วยอธิบายอะไรบางอย่างให้หน่อยนะนะครับ แต่ขอกำหนดโทนไว้นิดนึงว่าขอให้เป็นเหมือน one funny sentence ครับ ก็แบบขอตลกตลกนิดนึงนะ อะไรอย่างนี้ แล้วถัดมาครับเขาบอกว่า โอเค explain อะไรทุกอย่างเหมือนเดิมแหละ แต่ขอให้มันขอแบบโหมดจริงจังนิดนึงแล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าเออ response ที่ได้เนี่ยก็สามารถ align กับสิ่งที่เราต้องการได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็แบบเออดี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 สำหรับตัวนี้ที่เป็นเหมือนว่า detail ทางด้านเทคนิคและว่าเจ้าตัว Phi สาม นะครับมันทำมาได้อย่างไรนะฮะเขาบอกว่าโมเดลตอนเริ่มต้นนะครับ Phi สาม นะครับอยากให้รองรับ Input ที่มีขนาด สี่พัน โทเค็นได้ก่อนครับ แต่ก็มีได้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูครับว่า เออ มันก็พอเป็นไปได้นะที่เราจะขยายความยาวของ Input นะครับไปยัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ไปได้เลยครับ ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของ Phi สาม นะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น ก็เอามาจาก Llama สอง นั่นแหละครับนะครับ ซึ่งไปขยายตัวของ Tokenizer ให้รองรับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน tokens ครับ ซึ่งตอนนี้ครับเรามี Llama สาม แล้วเนอะเดี๋ยวรอ Phi สี่ มาได้เลยครับตัวนี้อ่าว่างั้นว่างั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าตัวของ Phi สาม mini ตัวนี้ครับ ก็ได้ทำตัวของเอ่อ instruction following มาเรียบร้อยแล้ว ก็มา fine tune อะไรต่างๆ ให้รองรับ use case ของการเป็นแชทบอทได้เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ ก็ใช้งานได้เต็มที่เลยนะนะครับสำหรับ Phi ที่เป็นรุ่นพี่นะครับเวอร์ชันของ small ตัวนี้ครับ ก็ทำอะไรต่างๆที่คล้ายคลึงกันครับ แต่มีความยาวของ context length ที่รองรับได้ แปดพัน tokens แล้วก็ vocab size ที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ ก็แต่ไม่เห็นบอกตัวของ medium เลยเนาะนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ ตัวนี้ก็เขาบอกว่าดูสิถ้าเกิดว่าเรามา quantize ลดเหลือเหมือนกับว่า weight ต่างๆนะครับ ให้เก็บแค่ สี่ บิตพอนะครับ เราจะใช้ตัวของ memory อยู่ที่แค่ หนึ่งจุดแปด กิกเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งไซส์เท่านี้ หนึ่งจุดแปด กิกสามารถฟิตกับมือถือได้สบายๆเลยครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้มันฟิตกับ iPhone สิบสี่ นะครับ ที่มีชิปเป็น เอ สิบหก Bionic ครับ แล้วก็ความไวในการ generate อยู่ที่ประมาณ สิบสอง โทเค็นต่อ หนึ่ง วินาทีครับ ก็แบบไม่ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอน train หรืออะไรต่างๆนะครับเขาบอกว่าก็พัฒนามาจาก Phi Series เวอร์ชันเก่าๆนั่นแหละ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับเขาบอกว่าก็ไปเอามาจากไอ้ตัวเนี้ย textbook are all you need ครับ ซึ่งเป็นอยู่ในไฟล์เวอร์ชันแรกสุดเลยครับที่มานะครับเขาบอกว่าเอออาจจะไม่ได้ยึดติดกับตัวของ scaling laws มากนักนะครับพอดีว่า data มัน high quality ดีนะครับตัวนี้อ่ะประมาณนั้นครับ แล้วก็มีเหมือนดูว่า data optimal regime เนี่ยครับเป็นอย่างไรก็เหมือนวิธีการคิดอะไรต่างๆเนี่ยว่า data เนี่ยมันควรจะมีคุณภาพขนาดไหนนะครับเขาบอกว่ามันมีเหมือนกราฟนี้โชว์ให้ดูครับว่าเนี่ยเวอร์ชันก่อนๆของไฟล์เนี่ยเป็นอย่างไรครับในจุดสีน้ำเงินครับจะพบว่ามันเหมือนกับว่าเห็นเป็นเส้นตรงเลยครับเพื่อแสดงถึงว่าด้วยความใหญ่ของโมเดลเนี่ยครับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเทียบกับตัวของ error rate ของ benchmark บางตัวเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับเขาบอกว่าเอ้ยมันเป็นเส้นตรงแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าในเวอร์ชันของ Medium เนี่ยครับที่มีไซส์อยู่ที่ สิบสี่ พันล้านเนี่ยครับก็ยังมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันไม่ตรงตามเส้นตรงสีแดงตัวนี้เขาเลยไม่พลอตโชว์ให้ดูนะครับตัวนี้เออว่างานว่างานนะครับตัวนี้จะเป็นกราฟที่พลอตมาเทียบกันกับตัวของ performance ที่เกิดขึ้นที่เรา vary ตัวของ size ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จุดเขียวๆจะเป็นของ Llama ทูนะฮะตัวนี้ก็อ่ะมาดูกันต่อครับ ก็ตัวนี้อันนี้ผมชอบสุดแล้วนะในใน paper เนี่ยครับ คือปกติแล้วเราจะโชว์ response อะไรกรุบกริบเนอะเหมือนแบบที่โชว์ response มาตอนตอนเนี้ยครับ ก็พอให้เห็นภาพนะครับ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เขาโชว์ในเนี้ยครับ คือเป็นโชว์เหมือน screenshot ที่มาจากตัวของ iPhone เลยนะครับ เหมือนกับอยู่ในมือถือครับ แล้วมันมัน gen มาได้เลยดิ ตัวนี้ครับ สามารถรันภายในมือถือได้เลยครับ ซึ่งแบบเออ เดี๋ยวนี้มันต้องมาแล้วนะตัวนี้ครับ ก็ไม่แน่ใจจะมีการ collab กันหรือเปล่านะครับว่า iPhone กับ Microsoft จะเป็นอย่างไร เพราะว่า Phi สามนะครับพัฒนามาจากแก๊งของ Microsoft นะฮะ แล้วก็ในส่วนของการทำ Instruct Fine Tuning นะครับ ก็ทำโดยผ่านตัวของ เอส เอฟ ที แล้วก็มาทำ ดี พี โอ ตัวเนี้ยครับ ก็ว่างั้นทำไปเรื่อยเปื่อยตัวนี้นะฮะ ทีนี้มาดูตัวของ performance บ้างล่ะ ว่าใน benchmark ต่างๆเนี่ยครับที่ในวงการ academia เขายอมรับนับถือกันเนี่ย มันอยู่ณจุดไหนแล้วสำหรับ Phi สาม ตัวนี้นะครับ มาลองดูกันตัวนี้ Phi สาม จะอยู่ใน สาม คอลัมน์แรกครับ แล้วแต่เวอร์ชันนะ เวอร์ชันที่ฟิตในมือถือได้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันมินิตัวนี้ครับ สามจุดแปด พันล้าน parameters ครับ ถ้าเกิด small กับ medium ตัวนี้เขาบอกว่ายัง preview อยู่ครับ เพราะว่า performance มันแบบมันเพิ่มขึ้นมาแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากนัก ก็เลยขอติด preview ไว้เพื่อไปเช็คอะไรเพิ่มเติมสักเล็กน้อยครับตัวนี้ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือว่า Phi สาม mini เนี่ยครับ เทียบกันคอลัมน์แรกตัวเนี้ยครับ กับแก๊งอื่นๆได้เลยครับ ตั้งแต่ Mistral Gemma Llama สาม อ้าว อันนี้เอา Llama สาม มาใช้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนนะทำไมโมเดลมัน base ด้วย Llama สอง แทนล่ะ ถ้าเกิดตัวเนี้ยมัน Llama สาม มัน available แล้วก็ เราน่าจะทำอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็มามี Mixtral แล้วก็มี จี พี ที สามจุดห้า ด้วยนะครับ ก็ผมว่าดู performance สิครับ อย่าง เอ็ม เอ็ม แอล ยู ตัวแรกสุดเนี่ยครับ ก็โอ้โห ล่อไปเท่าๆกับ Mixtral ได้เลยครับตัวนี้นะครับ อาจจะแพ้ตัวของ จี พี ที สามจุดห้า สักเล็กน้อยครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์แต่แบบ อืม ก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ ก็เออ ดูนะครับ ตัวเลขต่างๆ งดงามเลยทีเดียวครับสำหรับโมเดล size size เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมซูมแป๊บหนึ่ง สามจุดแปด พันล้านพารามิเตอร์ครับ ก็แบบ เออ ดีนะ ดี ผมว่าเท่เลยแหละ ในด้านของ Safety บ้างครับ เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาก็ลองมีเหมือนเรียกว่าเป็น Data Set ต่างๆ แล้วกันครับ แล้วก็มีบททดสอบอะไรต่างๆเนี่ยครับ ในแต่ละแก๊งนะครับว่าแต่ละแก๊งเป็นยังไงบ้างครับนะฮะ ก็ performance มันก็เรียกว่าเกาะกลุ่มแล้วกันครับ แต่ประเด็นคือยิ่งยิ่งค่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะครับในในแก๊งเหล่านี้ เราก็พบว่าตัวเลขมันก็อยู่ในละแวกที่มันแบบเออมันก็ตามสภาพแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Llama สามตัวเนี้ยครับ มันก็ เออบางบางอันมันก็พอสูสีได้บางอันมันก็แบบเออก็ห่างชั้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ในแง่ของทางด้าน safety ตัวเนี้ยมันก็ต้องอาจจะ concern สักเล็กน้อยนะ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่เล็กน้อยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใช้งานจริงแล้วก็ใช้งานบนมือถือ ซึ่งมันทำให้การใช้งานเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นด้วยเนี่ยครับ เราน่าจะมีวิธีในการป้องกันพวกแบบ safety หรือใดๆ พวกนี้มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ กลายเป็นว่าผมอาจจะมองเป็นในแง่ของ conservative สักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็แบบเออนิดนึงตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูตัวของ safety เพิ่มเติมบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูอันนี้ทุกคนเห็นลองลองเข้าลิงก์ตรงนี้แล้วมาดูกราฟนี้หน่อยว่ามันเป็นภาพที่แบบเบลอๆเหมือนกันไหมครับ ผมแบบเอ้ยอันนี้คือ paper ที่จะ publish แบบให้ทุกคนได้เห็นทำไมเขาแบบไม่แบบตกหล่นอะไรตรงนี้ไปหรือเปล่านะ มันดูแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาดูตัวนี้ key สำคัญที่เกิดขึ้นตัวเนี้ยครับ คือว่าไอ้แท่งสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ผ่านการทำ safety ใดๆ พวกนั้นเลยครับ ก็ค่ามันจะยิ่งสูงๆครับ ในแก๊งของ harmful response ที่ที่ได้ออกมานะครับ เป็น percentage แล้วถ้าเกิดผ่านการ train ทำ safety ทำใดๆพวกนี้ครับ เราจะเห็นว่าเป็นสีส้มอ่ะ มันก็จะลดน้อยลงไปในแต่ละด้านนะครับ มันก็อืมก็พอ safe มากยิ่งขึ้นนะ แต่ก็ด้วย rate ที่มันอาจจะค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ค่อนข้าง challenging เลย ผมผมคิดว่านะ ถ้าเกิดเรา adopt ไปให้ทุกคนสามารถเข้าถึงผ่านมือถือได้แล้วด้วยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะฮะตัวนี้อ่ะมาดูกันครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือน example อีกรูปแบบหนึงครับว่าเราสามารถ search ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ability ในการ search เว็บไซต์ต่างๆ นี่ก็โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ weakness ตอนนี้ครับเขาบอกว่าเนื่องจากว่า model size มันเล็กน้อยมากเลยครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากที่มันจะเก็บพวกแบบ knowledge ต่างๆ ได้ฟิตอยู่ในแค่ไซส์ สามจุดแปด พันล้าน parameter เหล่านั้นนะครับ มันก็อาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดเหล่านี้ก็เอาไปใช้ก็ต้องระวังสักเล็กน้อยครับ แต่พูดก็พูดเถอะนะ ถ้าเกิดนอกเหนือจากแก๊งของมินิแล้วเนี่ย ในแก๊งของ small นะครับ เราก็มีการพัฒนาให้มันรองรับตัวของ multilingual data ด้วยนะ ก็แบบหวังว่าภาษาไทยจะเป็นหนึ่งในนั้นในของแก๊งของ small ในอนาคตด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วในแก๊งของด้าน safety หรือใดๆพวกนี้ครับ ก็ยังมียังมีให้เห็นอยู่ว่ามันมันอย่างที่เราได้เห็นในกราฟต่างๆเนี่ยว่ามันก็ไม่ได้safe อะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดใช้ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Phi สาม ครับ ตัวนี้ สาม เวอร์ชันครับ mini small แล้วก็ medium นะครับ ก็ฝากไว้จากแก๊งของ Microsoft ครับ และทีนี้ครับตัดภาพมาแถมท้ายนะครับว่าถ้าเกิดเราลองใช้พูดคุยกันกับ Phi สาม ครับ ตัวนี้มีอยู่ใน interface ของ Hugging Chat นะครับ ซึ่งเป็นแชทบอทบน Hugging Face นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลของ Phi สาม ครับ แต่เป็นเวอร์ชันของที่เป็นรองรับ Context Length แค่ สี่พัน นะครับ ตัวนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะเก่งกาจสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับ ก็ถามไปเหมือนเดิมนะครับ PakapongZa คืออะไร แต่คิดว่าน่าจะแตกเพราะว่ามินิเนี่ยเขารองรับภาษาอังกฤษอยู่อย่างเดียวหรือเปล่านะนะครับ แต่ผมจะลองไปดูครับ อ้าว แต่นี่ภาษาไทยก็รองรับได้นะครับ แต่ก็gen อะไรมา อืม ก็โอเคครับ อืม ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวของ Phi สาม ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวในอ้อมอกอ้อมใจครับ เป็น small language model แล้วนะ เอส แอล เอ็ม ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ